ก๋านคบกับคนตี้มีลูก บ่ใจ้แค่คบกับเขาคนเดียว แต่คุณต้องพร้อมจะมีลูกเขาเข้ามาในชีวิตตวย ถ้าคุณยังบ่พร้อม อันนั้นก็บ่ได้ผิด แต่คุณต้องซื่อสัตย์กับตั๋วเก่า แล้วเลือกคนตี้เหมาะสมกับเส้นทางชีวิตของคุณ แล้วแหมอย่างนึ่ง ความสัมพันธ์มันจบได้บ่ใจ้เรื่องผิด คุณอาจเกยมีช่วงเวลาดีๆ ได้ใค่หัว ได้ฮักกั๋น มีความสุข แล้ววันนึ่งก็ฮู้ว่าทั้งสองคนก่ำลังเดินคนละทาง คุณยังคงเก็บความทรงจ๋ำนั้นไว้ได้ แต่คุณก็มีสิทธิ์จะเดินหน้าต่อโดยบ่ต้องฮู้สึกผิด คนชอบกึ๊ดว่าก๋านเลิกกั๋นต้องเจ็บปวดเสมอ แต่มันบ่จ๋ำเป๋นต้องเป๋นแบบนั้น แล้วเถิงจะเจ็บ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป วันนึ่งคุณจะบ่กึ๊ดเถิงเขาแหมเลย เถิงวันนี้คุณอาจจะยังนึกมันบ่ออก แต่วันนั้นจะมาเถิงแน่นอน แล้วคุณมีสิทธิ์จะเป๋นคนเริ่มต้นก้าวแรก เถิงแม้แหมฝ่ายจะยังบ่พร้อมก็แล้วแต่ จบบ่ได้ก๊าน แค่เลือกเดินคนละทาง ใผกึ๊ดหันจาใดก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกั๋นได้นะเจ้า